มาดามเลย เงินคู่นี้ดูเดือดคงจะเสร็จผู้บรรยาย3คนนะ
เสร็จเราแน่
เสร็จเราแน่
ต้องให้มันมาจัดไปเข้าเยอะๆแหลมๆนี่เอ้า
โอ้ โห
ตีเข้าไป ตีเยอะๆเน้น
โอ้โหแทงซ้ายครับไอ้นี่ครับ
เอาแรงขึ้นแรงขึ้น
ต่อยซ้ายอีกรุ่งแสงตะวันอ้าวเริ่มหนักแล้วครับเอ็กตร้าสับด้วยศอกซ้ายลูกแข้งแทงเข้าขวาครับ ลากแล้วเสียบเอาบิดเข้าไปแทงคืนเสียบมา ยัดคืนแล้วครับก็ไล่แขนสู้แทงซ้าย เอ็กตร้าเอาไงครับแทงด้วยซ้ายคืนนั้นลูกแขนแทงเข้าขวาครับ ต่อยลำตัวของรุ่งแสงตะวันทีบนำเอ็กตร้าบวกหมัดขวาสวนคืนเอาโดนหมัดซ้ายของรุ่งแสงตะวันครับ นี่ขวางหน้า ใครตีใครตีใครครับโอ้โหแทงซ้ายครับ แทงแล้วคาไปเลยนะ มีซ้ายเปิดอีก ขวาเนี่ย ขวานิ่งหรือยืนครับซ้าย เอาแทงขวาอีก ดูครับดูชุดนี้ ลากเข้ามาตีเหน็บสันหลังเลยครับทางด้านของรุ่งแสงตะวันนะ ที โอ้ยเข้าไปโดนแข้งซ้ายนะเอาหมัดขวาคืนนะ ซ้ายมา ซ้ายยาวครับตอนนี้ทางด้านของรุ่งแสงตะวันแทงด้วยเข่าขวาครับซ้ายตั้งกำแพงบังไว้ต่อยหมัดขวาต่อซ้ายอ้าวสวนไปเลยแข้งซ้าย โอ้ยหมัด กับแข้งครับ แข้งนี่ถึงก่อนนะ อ้าวเสียบคืนครับ กดมาแข้งซ้ายรุ่งแสงตะวัน อ้าวดันได้ฉิดเชือกกรรมการจับแยกครับ ร้อยตำรวจโทรอดได้ดีครับห้ามเวทีครับ ขยับเข้าไปอีก เอ็กตร้า คอยสวนเอาดักต่อยครับ โอ้ยมาสิมาเลยครับโดนซ้ายเข้าไปอีกเอา1-2เอาโดนหมัดไปเลยครับ โอ้แทงเข้าขวาครับลูกแทงเอาเน็บไปด้วยเข่าขวาอีก กดมาเลยครับโอ้โหกดมาแทงอีก โอ้
กระเด็นนะครับกระเด็นกระดอนมอนยันหลักกระดิ่งนะกระเด้งกระเด็นกระดอน
ทีบ นะครับทีบเมื่อสักครู่ในทีบส่งนะครับ
ซ้ายขวา ตีเป็นชุด
โอ้โห
ล็อกได้ตีได้
ตี
แถว
เร่งนะครับเร่งมาแล้วครับรุ่งแสงตะวันเอาสับด้วยศอกคืนแล้วเอ็กตร้าเอาโดนแทงครับโอ้โห
นี่ โดนหมัด
ชุดนี้ครับ แม่ก็มาเล่นกันชุดใหญ่ๆแล้วก็ ออกไปเอาโดนแทงซ้ายครับ นี่ครับซ้ายของรุ่งแสงตะวันวันนี้นี่ สร้างความกดดันให้กับด้านของเอ็กตร้านี่พอสมควรนะครับ ครับวันนี้ต้องยอมรับว่า รุ่งแสงตะวันนะ
จะทำได้ไหมเอ็กซ์ตร้า ถ้า ต่อยเข้าเป้าก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ยัง ว่าสวัสดิ์เสวียนเฉียวไปเฉียวมาโดนไม่ค่อยจังโดนไม่ค่อยเต็ม รุ่งแสงมันก็รวบนะล็อกแผลไปเลยรวบ กินกับเวลา
นี่ครับไม่อยากจะให้เข้าใกล้นะทางด้านของรุ่งแสงตะวันนะ นี่ครับต้องยอมรับว่าวันนี้ได้ต่อยในบ้านรุ่งแสงตะวันนะ สายยาวครับบอกว่าพอแล้วน้อง
รับเงิน